สวัสดีครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Honda BRV ใหม่ 2022 นะครับ สเปคอินโดนีเซียนะครับ ดูจากมิติภายนอกแล้วนะฮะ เหมือนมันจะใหญ่กว่าตัวเก่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนกระจังหน้าก็เป็นแบบใหม่นะฮะ เป็นกระจังหน้ามาและแนงขนาดใหญ่เลยนะ สไตล์นี้นะฮะ แล้วก็คาดด้วยแถบโครเมียมนะครับ ไฟหน้านั้นก็จะเปลี่ยนนะ เป็นแบบไฟหน้าแบบเรียวยาวนะครับ เรียวยาวบางเลยนะฮะ มาพร้อมด้วย LED สะท้อนแสงนะครับ พร้อมกับช่องดูดอากาศที่อยู่ตรงกลางนะฮะ แล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกนะครับ ส่วนไฟท้ายนั่นอาจจะเป็นไฟท้ายทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับล้ออลลอย 17 นิ้วด้วยนะครับ ดูอย่างนี้แล้วก็สวยดีนะครับ สเปคแบบนี้ก็คล้ายๆตัวเดิมนะ มาดูส่วนภายในกันบ้างนะครับ ภายในนั้นน่ะก็ได้รับแรงบันดาลใจจาก Honda CR-V ในรุ่นปัจจุบันนะฮะ มันจะมาพร้อมด้วยกับจอสีดำขนาดใหญ่นะ จอ Infotainment ขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto ซะด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับยังสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ในระยะไกลด้วยนะฮะ และยังมีระบบล็อกรถอัตโนมัติฮะ คือเราสามารถเดินออกจากรถไปแล้วรถก็ล็อกได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีที่วางแขนแถว 1 แถว 2 ด้วยนะ โอ้ ดีจริงๆเลยนะครับ เรามาดูในด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ Honda BRV ใหม่นะฮะ ก็จะมีเครื่อง iVTEC 1.5 ลิตรนะครับ เวอร์ชันอินโดนีเซียเนี่ยจะมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีดมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมีเกียร์ CVT นะครับ ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 121 แรงม้านะครับ ที่ 6,600 รอบนะครับ และแรงบิดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตรนะฮะ ที่ 4,300 รอบนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะฮะ BRV ใหม่ 2022 นะฮะ จะมี Honda Sensing มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้นะ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ Honda BRV ใหม่ 2022 ก็เราก็ไม่รู้ว่าสเปคที่จะเข้ามาเมืองไทยเนี่ย มันจะได้สเปคแบบนี้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Six View นะครับ ที่ให้รูปและข้อมูลนะครับ